สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาคุยเรื่องเกณฑ์ทหารซะหน่อยนะครับผม อย่างที่ท่านพูดอย่างที่ท่านว่าแหละ ระวังความเหลื่อมล้ำทางสังคม ยกเลิกเกณฑ์ทหาร มีแต่คนจนเท่านั้นแหละ ที่สมัครเป็นทหาร แล้วทุกปี ก็มีแต่ลูกคนจนเท่านั้นแหละครับ เป็นทหาร ลูกคนรวยเขาใช้เงินยัดใต้โต๊ะทั้งนั้นแหละ หรือไม่ก็ผ่อนผันไปเรื่อยๆ ที่ท่านพูดมาก็ถูกต้องนะครับผม แต่ยังไงก็สนับสนุนให้ยกเลิกเกณฑ์ทหาร และก็ยังคงไว้ในยามศึกสงคราม อันนี้ดีครับผม ชอบเป็นงานถูกต้องแล้วครับผม